ทุกวันนี้เราทำงานกันไปทำไมครับ เคยคิดไหมฮะ ทำไมเราต้องทำงานนะฮะ เงียบสนิทเลยฮะ หาเงินครับเราเอาเงินไปทำอะไรฮะ ไปซื้อสิ่งต่างๆอะไรที่มันจำเป็นบ้างครับที่อยู่อาศัยแน่นอนครับ อาหาร เครื่องนุ่มห่ม ยารักษาโรค แน่นอนปัจจัยสี่เป็นเรื่องที่เราขาดไม่ได้ฮะ ผมเคยพูดเรื่องการทำงานอยู่ครั้งหนึ่งอยู่ๆวันหนึ่งผมก็ develop ความคิดขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะการทำงานทุกวันนี้มันต้องมี passion จริงๆหรือเปล่า เราเห็นโฆษณามากมายที่พยายามจะบอกว่าการทำงานต้องมี passion ถูกไหมฮะคุณต้องมีความสุขในการทำงานคุณเวลาคุณไปทำงานคุณต้องแบบ ต้องมีสถานที่ทำงานที่มันเหมาะสมกับคุณน่ะแต่งตัวตามสบายได้จัดที่ทำงานแบบเป็นกันเองพูดคุยกันได้เลือกวันหยุดเองได้ส่งงานจากที่บ้านก็ได้อะไรก็ได้ เราชอบไปทำงานเพราะแบบนั้นใช่ไหมครับ คือเวลาคุณมีความสุขเวลาถามคนคนหนึ่งว่าคุณมีความสุขกับการทำงานเพราะอะไรทุกคนก็จะตอบคล้ายๆกันว่าโอเคผมมีความสุขกับการทำงานเพราะที่ทำงานผมเจ้านายดีเงินเดือนดีเพื่อนร่วมงานดี สถานที่ทำงานดี มีอะไรดีฮะเงินเดือนดีสวัสดิการดี ทุกคนบอกแบบนั้นทุกคนก็เลยบอกว่าฉันเลยมี passion ในการไปทำงานฉันอยากไปทำงานเพราะเหตุผลแบบนั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วเจ้านายก็เปลี่ยนคนได้ครับ โบนัสที่เคยออกก็เลิกออกได้เหมือนกัน เพื่อนร่วมงานนิสัยดีวันนี้ชั่วพรุ่งนี้ก็ได้เหมือนกันครับ มันก็ดีกับเราแล้วมันก็นินทากับเราตอนกินข้าวอะครับ แล้วมันถ้ามันนินทาคนกับเรามันนั่งนินทาคนกับเราได้ลับหลังเรามันก็นินทาเราได้เหมือนกันฮะสถานที่ทำงานดีสถานที่ทำงานถ้าเขาไม่มีทุนหมุนเวียนมันก็เก่าลงทุกวันเหมือนกันฮะอาคารมันไม่ได้อยู่สภาพนั้นไปตลอดกาลหรอกฮะ รถเคยบอกว่าเราเดินทางไปสะดวกรถไม่ติดวันนี้เขาก่อสร้างรถไฟฟ้าเขาขุดท่อติดชิบหายไปอีก3 ปีใครจะไปรู้ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเป็นเรื่องที่แปรเปลี่ยนไปตามเวลามันไม่มีอะไรแน่นอนเลย ผมเลย develop ความคิดได้ว่าสุดท้ายคนเราทำงานเพราะความรับผิดชอบพอไหมพี่ว่าพอไหมครับ ทำไมถึงว่าไม่พอ มันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกครับผมสอนอะไรไม่ได้เลยผมได้แต่แชร์ความคิดของผมแต่ผมอยากเห็นพี่ส่ายหัวผมเลยอยากถามพี่ว่าทำไมพี่ถึงคิดว่าแค่รับผิดชอบถึงไม่พอ อะไรนะฮะพี่เขาบอกว่าความรับผิดชอบเนี่ยมันต้องอาการความสม่ำเสมอใช่ไหมฮะแล้วเราสม่ำเสมอไม่ได้เหรอครับ ทำไมเราต้องมี passion นะครับ พี่เขาบอกว่า passion มันไม่มาทำไมเราต้องมี passion ผมบอกถ้าเราตัด passion ทิ้งแล้วเราเหลือแต่ความรับผิดชอบมันพอไหม ถ้าเรารับผิดชอบแล้วความไม่สม่ำเสมอก็ไม่น่าเกิดขึ้นถูกไหมฮะ ผมเลยถามว่าจริงๆแล้วเราทำงานทุกวันนี้เพียงเพื่อที่เราจะมีชีวิตอยู่ได้ พื้นฐานของการทำงานที่เราต้องการจริงๆคือความสุขที่ยั่งยืนในชีวิตคือเราแค่ต้องการชีวิตที่บำรุงด้วยปัจจัยสี่เพียบพร้อมเพราะคนโชคดีที่สุดไม่ใช่คนที่มีเงินติดตัวมากที่สุดแต่คนโชคดีที่สุดก็คือคนที่ อยากซื้ออะไรก็มีเงินพอดีใช้ ไม่ใช่คนที่ต้องสะสมทรัพย์มาก สะสมทรัพย์มากบางทีก็น่ากลัวครับ มีทรัพย์เหลือเยอะ พอตายปุ๊บกลายเป็นระเบิดเวลาให้ลูกกับหลานเขาทะเลาะกันอีก มีเงินปุ๊บมีเงินเยอะตายก่อนไม่ทันได้ใช้ เราพยายามจะมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพเท่านั้นเองทุกวันนี้ มีอาหารดีๆกิน มีบ้านดีๆอยู่ ไม่ต้องมีหนี้สิน มีอุปกรณ์เครื่องใช้บางอย่างที่ดำรงให้ชีวิตของเราอยู่ได้แบบที่ควรจะเป็น อันนั้นคือสิ่งที่เราต้องการกัน แต่ว่าทุกวันนี้เรากลายเป็นว่าโลกมันปรุงแต่งเราไปไกลกว่านั้นนะ มันกลายเป็นว่า เรากำหนดของหลายอย่างขึ้นมาเป็นของมีค่าทั้งที่มันไม่ได้มีค่าอยู่จริงนะครับ